สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ Ford Sime Darby สุขาภิบาลสามครับ ก็เช่นเคยครับผมวันนี้เรามีชุดแต่งใหม่นะครับผมของ Everest ทุกรุ่นนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งแบรนด์ MASATO นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าจุดแรกของเราก็จะเป็นชุดครอบกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีแดงนะครับผมนี่สร้างมิติใหม่นะครับสเกิร์ตหน้าก็จะเป็นงานชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นสีเดียวตัวรถตัดดำด้านแล้วก็ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับจะสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปตัวนี้ก็เป็นตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับด้านนี้ คิ้วล้อนะครับเราสร้างมาเพื่อให้มันอยู่ในสเกลของล้อเดิมนะครับซึ่งคิ้วล้อเนี่ยจะดูบางเป็นพิเศษนะครับแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าใส่ล้อเดิมลูกค้าก็ยังอยู่ใน step ที่แบบไม่น่าเกลียดมากนะครับซึ่งฟังสร้างความเอกลักษณ์ให้กับ MASATO นะครับผม ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับตัวท็อปที่มีตัวเซ็นเซอร์ที่ถอยจอดก็จะมีเจาะรูให้ลูกค้านะครับเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าฟังก์ชันต่างๆ option ต่างๆรถจะหายไปนะนะครับผม ชิ้นต่อไปก็เป็นด้านข้าง ด้านบนก่อนนะครับจะเป็นกาบประตู ซึ่งมีทั้งหมดสี่ชิ้นซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแบบนี้เลย มีชื่อแบรนด์ติดนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ มีทำเหมือนช่องลมนะครับสร้างเป็นเอกลักษณ์ให้นิดหน่อยนะครับเพิ่มเติม ชิ้นต่อไปก็อันนี้เลย อันนี้เป็น ครอบบันไดนะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นดำหมดแต่ว่าเนี้ยเราสร้างตัวครอบขึ้นมาใหม่หนึ่งชิ้นนะครับสร้างให้ดูมีมิติยิ่งขึ้นมาพร้อมแบรนด์ MASATO ตรงนี้นะครับอ่านะครับ มา ชิ้นต่อไปก็ซุ้มล้อทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันหกชิ้นคู่หน้าสองชิ้นนะครับแล้วก็คู่หลังเนี่ยจะเป็นสองชิ้นแยกซึ่งมีทั้งหมดรวมกันเป็นหกชิ้นนะครับ นะ สิ่งต่อไปสำหรับด้านหลัง ด้านหลังด้านท้ายก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับสเกิร์ตเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มมิติให้กับรถอีกนิดหน่อยนะครับ ดูแล้วแบบ ดูดีมากด้านหลังก็จะเป็นปลายท่อนะครับซึ่งเป็นปลายท่อเป็นแบบสี่ สี่ปลายเลยนะครับสี่จุดครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ต่อไปก็เป็นคาดเอวเขาเรียกคาดท้ายคาดเอวตัวนี้นะครับ เนี่ยมองจากด้านข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับโผล่ออกมาครอบตัวโลโก้ Ford ของเรานะครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเค ด้านท้ายตรงเนี้ยจุดเด่นเลยก็มองมาเห็นแต่ไกลก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ MASATO เลยนะครับผม นะฮะ ซึ่งโลโก้เราเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดตัว S สีแดงนะครับดูมีมิติ ตรงนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์คาดสีแดงเหมือนกันนะครับ ซึ่งมองไกลๆในลูกค้าจะเห็นเลยว่าเป็นแบรนด์ไหนนะครับ มาถึงด้านบน ด้านบนนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับก็คือสร้างมิติให้ล้ำออกมาจากของเดิมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ดูเทอะทะเกินไปนะครับสังเกตจากด้านข้างนะครับจะมีแหลมออกมานิดนึงนะครับมาครอบไฟดวงไฟเบรกดวงที่สามให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับ นะฮะ สำหรับชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยเราก็จะมีติดโลโก้ของ MASATO ให้เลยนะครับแล้วก็สำหรับพวกรูเซ็นเซอร์ต่างๆช่องเซ็นเซอร์เนี่ยก็ถูกดัดแปลงให้อยู่ใน ตัวรถนะครับที่สามารถใช้งานฟังก์ชันของรถอะได้ทั้งหมดนะครับไม่มีจุดไหนบกพร่องเลยเพราะว่าเราโรงงานของเราเนี่ยผ่านการ แก้ไขมาเรียบร้อยแล้วจนกว่าจะมาติดตั้งในตัวรถ ตัวจริงๆตัวเป็นๆอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจชุดแต่ง MASATO นะครับก็เข้ามาติดต่อได้ที่ Ford Sime Darby สุขาภิบาลสามนะครับเดี๋ยวผมจะฝากช่องทางติดต่อไว้นะครับผม ใต้ใต้โพสต์นี้นะครับผมใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็ ฝากชุดแต่ง MASATO น้องใหม่นะครับไฟแรงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาว Next-Gen Ranger Everest ด้วยนะครับผม ก็เจอกันที่ Sime Darby สุขาภิบาลสามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ